หวัดดีพี่น้อง FC เพชรลำเพลินพี่น้อง FC น้องสาวหล่าลำละครแล้วก็หวัดดี FC พี่น้อง ทั่วโลกพี่น้องเด้อ <laughs> อยู่ดีมีแห้งพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง <laughs> เอาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับไทบ้านท่ายมพี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้อง คิดว่าหลายๆคนกับ FC ของน้องก็จะได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะมินิคอนเสิร์ตที่น้องไปขึ้นได้รับเชิญนะพี่น้อง ไปพร้อมแม่พรน้องคำหล้า เพิ่นได้รับเชิญไปขึ้นมินิคอนเสิร์ตของน้องอายปริตาให้อย่างนี้แหละพี่น้อง โอ้ ถือว่า EP นี้น้องเฮ็ดออกมาได้ สมบูรณ์แบบเลยเนาะพี่น้องเนาะ สมบูรณ์แบบอีหลีพี่น้องสมบูรณ์แบบเลยเสียงร้องเสียงบ่ว่าสิเป็นการร้องการฟ้อนการหยังพี่น้อง น้องเฮ็ดออกมาได้ เอ้ยบ่พอร้อยนี่ก็ยังอยู่บ่หลายหรอกพี่น้อง <laughs> ถือว่าเป๊ะพุ่นล่ะพี่น้องแม่นบ่ โอ้น้องพัฒนาขึ้นหลายพี่น้องน้องพัฒนาขึ้นหลายน้องพัฒนาขึ้นหลายอีหลี แต่ก่อนๆมาก็ที่แม่นอยู่น้องก็สิคือว่านั่นล่ะประสบการณ์บ่ทันหลายจะตื่นเต้นตื่นเวทีพี่น้อง แต่ตอนนี้ขณะนี้แล้วก็เวลานี้เนาะพี่น้องเนาะเท่าที่เบิ่งเมื่อคืนนี่พี่น้อง การร้องการรำนะน้องรู้จัก คุมเสียงเจ้าของแล้วพี่น้องตอนนี้น้องรู้จักคุมเสียงเจ้าของแล้วคุมเสียงคุมอารมณ์เจ้าของแล้วพี่น้องอารมณ์เพลงของเจ้าของได้แล้ว คือว่าน้อง เอาเพลงเจ้าของนี่อยู่แล้วพี่น้องตอนนี้เราไป <laughs> แน่นอนแล้วพี่น้องเป๊ะแล้วตอนนี้เป๊ะแล้วเป๊ะแล้ว คุมเสียงได้อยู่แล้วพี่น้องคุมเสียงกับใส่ดนตรีจังหวะดนตรีโอ้เป็น 100% แล้วพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยออกมาเห็นออกมา โอ้ฟังแล้ว ม่วนเลยพี่น้องฟังแล้วม่วนเลย เนาะ <laughs> โอ้เก่ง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 น้องพัฒนาขึ้นทุกมื้ออีหลีที่พี่น้อง เท่าที่เฮาติดตามได้เนี่ย เฮาติดตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆน้องก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆของน้อง แล้วก็ ที่สำคัญน้องก็ได้แรงเชียร์แรงใจจาก FC พี่น้องต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพวงมาลัยล้นคอพี่น้องเอ้ยเป็นอ่อนซ่อน <laughs> เก่ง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  เพิ่นสนับสนุนกันเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้องสนับสนุนกันนักร้องหมอลำลูกหลานเฮามันสิได้อยู่ คู่วงการไปพี่น้อง แล้วครับ ถือว่าเป็นกระแสพี่น้องน้องคำหล้าตอนนี้เป็นกระแสพี่น้อง ก็จะว่าสั่นสังเกตเบิ่งว่าพี่น้องเห็นบ่ไอ้งานมันกงมันเกิดยังน้องน่ะฟังเล่า YouTube ฟังเล่าน่ะแห่มาเบิ่นเป็น10ๆช่องหมดที่พี่น้อง <laughs> แค่มาถ่ายบ้านน้องคำหล้าถ่าย บ่เห็นตัวน้องคำหล้าครับพี่น้องถ่ายน้องคำหล้าก็อยู่ในโทรทัศน์ซื่อๆเนาะแม่นบ่ แล้วก็แต่ละช่องแต่ละช่องเพิ่นก็มียอดวิวยอดวิวแต่ละช่องพี่น้องขึ้นที่มาเฮ็ด กับ น้องคำหล้านี่แหละพี่น้องมาถ่ายมันหยังกับเกี่ยวแก่กับน้องคำหล้านี่พี่น้อง ยอดวิวแต่ละช่องก็ ถือว่าอยู่ในอันดับดีพี่น้อง ถ้าบ่มีกระแสเฮ็ดออกไปแล้วคนบ่เบิ่งน่ะพี่น้องจังได๋ YouTube เพิ่นก็บ่มาถ่ายพี่น้อง ร้อยทั้งร้อยพี่น้องบ่มีผู้มาถ่ายดอกอีหลี แต่ผมนี่ยังกล้าเว้าได้เต็มปากพี่น้องผมนี่ก็เกาะกระแสน้องพี่น้องเกาะกระแสน้อง จนสวดซ่องผมก็ยังมีจุดยืนขึ้นมาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง การเกาะกระแสมันดีพี่น้องมันดีกับตัวนักร้องนำ ดีกับคนเฮ็ดซ่องนำพี่น้อง แต่ว่าต้องเกาะกระแสให้มันทางที่ถูกพี่น้อง บ่แม่นเกาะกระแสเอาความปังความมีกระแสของน้องเราไปทำลายน้องแบบนั้นมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดเฮ็ดอยู่ก็ให้เลิกซะเด้อพี่น้องเด้อ เหลือตนเล็กน้อยเขา เหลือตนลูกหลานเฮาเหลือตนเล็กน้อยเฮามาซอยกันเชียร์ดีกว่าพี่น้องดีกว่าเขาจะมาซอยกันทำลายมันบ่ดีดอกเนาะ ถึงว่าเขาสิบ่แม่นลูกแม่นหลานในไส้ในท้องเฮามันก็ เป็นเพื่อนร่วมโลกกับพี่น้อง เขานำมาก็มีแต่ความบันเทิงมีแต่ความสนุกสนานพี่น้องคันเฮาบ่เบิ่งบ่ชอบบ่มักเขาก็จะมาทำลายเฮาก็ลบๆไปซะเนาะพี่น้องเนาะไปเฮาก็ไปเชียร์ผู้ที่เฮา มักผู้เฮาชอบดีกว่าเนาะ อย่าเอาเวลามาหันมาทำลายผู้อื่นเนาะมันบ่เป็นแนวดีพี่น้อง มันบ่เป็นแนวดี เนาะเห็นใจกันซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่มักเขาก็อย่ามาเบิ่งบ่ต้องมาทำลายเพิ่นดอกพี่น้องบ่ต้องมาวิจารณ์เพิ่นดอก เพิ่นสิดีสิเด่นบ่ดีบ่เด่นก็เรื่องของเพิ่นพี่น้องผู้เพิ่นมัก ก็คือผมนี่แหละ <laughs> ผมมักผมก็สิเชียร์ของผมไปเบิ่งของผมไป เจ้ามักเจ้าบ่มักเจ้าก็ไปเชียร์ทั้งผู้เจ้ามักไปเบิ่งของผู้เจ้ามักเท่านั้นมันก็จบพี่น้อง เขาจะเอา แบบใดล่ะจะ อย่ามาใส่ชีวิตลำบากเท่าไหร่ <laughs> อย่ามาเป็นทุกข์กับเรื่องของผู้อื่นพี่น้อง อย่ามาเป็นทุกข์กับเรื่องของคนอื่น ถ้ามันเป็นทุกข์กับเรื่องของคนอื่นน่ะมันเฮ็ดให้ สุขภาพจิตนี่บ่ดีเด้พี่น้อง <laughs> เบิ่งคนอื่นน่ะเบิ่งให้มีความสุขพี่น้องอย่าไปเบิ่งคนอื่นแล้วให้แต่เจ้าของมีความทุกข์ คันมีความทุกข์เฮาอย่าเข้ามาเบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้เว้าถึงเรื่องน้องคำหล้านี่ครับ โอ้ยบอกว่าจบพี่น้องน้องเก่งขึ้นนะน้องเก่งน้องเก่งอีหลีน้องเก่งอีหลีนี่น้องพัฒนาขึ้นได้เร็วอยู่ น้องเจ็บพัฒนาขึ้นได้เร็วหลายพี่น้องพัฒนาขึ้นได้เร็วหลายนะ เสียจบฤดูกาลนานี่พี่น้อง รับรองแจ้งพี่น้องแจ้งแท้เลย มืออาชีพแบบ 100% พี่น้อง เพราะว่าน้องพัฒนาโตขึ้นทุกมื้อ ที่เฮาเบิ่งน่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำในหยังโอ้ยระดับแม่พรพี่น้องบ่ต้องห่วง <laughs> ราชินีลำเพลินจะแล้วพี่น้อง เพิ่นมีดีอยู่แล้วล่ะพี่น้องเพิ่นมีดีอยู่แล้ว นะนักเรียนน่ะถ้ามีครูดีพี่น้องโอ้ร้อยทั้งร้อยพี่น้องผ่าน <laughs> น้ำซ้ำยังใน FC พี่น้องได้แรงเชียร์แรงผลักดันจาก FC อีกโอ้ยแบบล้นหลาม เอา ครูดี กำลังดีกำลังหนุนดีเอ้ามันสิไปไสล่ะพี่น้องแม่นบ่FC ซอยกันผลักกันดันน่ะบ่แม่นน้อยๆที่นี่อีหลี บ่น้อยพี่น้องแล้วก็น้องอยู่ในกระแสเลยล่ะช่วงนี้บอกว่าอยู่ในกระแสพี่น้อง อยู่ในกระแสเลยอยู่ในกระแสเลย มันก็มีหน่อยวงอยู่เด้พี่น้องหมอลำใหม่ๆที่มาอยู่ในกระแสนี่ แล้วกระแสน้องนี่มานี่ก็ห้วย ว่ามันจะเข้า2 เดือนแล้วติหรือ3 เดือนแล้วติ กระแสยังบ่ทันได้แผ่วอยู่นี่มีแต่เพิ่ม <laughs> เขาบ่เอิ้นว่าดังเขาจะเอิ้นว่าจังไดพี่น้องเนาะแม่นบ่ <laughs> น้องก็ดังอยู่ในระดับหนึ่งของน้องล่ะพี่น้องอาจจะบ่ น้องก็อาจจะบ่ได้ดังระดับประเทศดอก <laughs> แต่ว่าน้องดังระดับ2หรือ3ประเทศ <laughs> เอาเพราะว่า FC น้องมันมีอยู่ทั่วเนาะพี่น้องอยู่อเมริกาก็หลายอยู่ ฝั่งซ้ายฝั่งลาวเฮาก็หลายฝั่งไทยอีกล่ะพี่น้องอ้าวน้องบ่ได้ดังระดับประเทศเด้น้องดังระดับ3ประเทศ4ประเทศพุ่นเด้ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะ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 อย่ามองขามพี่น้อง น้ำโขงเห็นมันนิ่งๆนะพี่น้อง <laughs> ข้างล่างมันไหลแห้งกันเด้น้ำอ่ะ <laughs> ไปสังเกตว่าบ่เชื่อไปโดดลงเบิ่ง <laughs> น้ำโขงเนี่ยเบิ่งนิ่งๆนะข้างล่างเนี่ยโอ้ยบ่มันไหลค่อยๆพี่น้อง นี่แหละเขาว่าน้ำนิ่งมันไหลลึกพี่น้อง <laughs> มันสิค่อยเป็นค่อยไปแล้วแม่เนาะ แล้วน้องก็จะได้พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าน้องสามารถทำได้ น้องก็สามารถทำได้ เราก็มาซอยกันผลักกันดันซื่อๆพี่น้องซอยกันผลักกันดันเป็นแรงเชียร์แรงหยังส่งให้น้อง น้องจะได้มีจุดยืนน้องจะได้มีที่ทำมาหากินพี่น้อง ลูกหลานที่อยู่ในวงของเพชรลำเพลินมันก็ติ บ่ได้ตกงานพี่น้อง ถ้าน้องดัง คนในทีมงานก็สิมีงานมีเงิน แต่ละคนก็จะได้เอานำไปจุนเจือครอบครัวหรือว่าเอาไปใส่ส่วนตัวหยังก็แล้วแต่ของน้องเขาไป มันเป็นการสร้างงาน สร้างเงินให้คนอีกทางหนึ่งไปพี่น้องลูกหลานเฮาเนี่ยบ่น้อยๆชีวิตอยู่ในหั่น เขาก็จะได้มีที่ทำมาหากินพี่น้องเฮาบ่แม่นแต่ส่งเสริมแต่น้องคำหล้า บ่แม่นส่งเสริมแต่เพชรลำเพลินพี่น้องเฮาส่งเสริมกับหลายๆชีวิตที่เขาเจ้า ไปหารายได้อยู่ในวงน่ะพี่น้องจักนักดนตรีแน่จักแดนส่งแดนเซอร์จักสารพัดนั่นล่ะพี่น้องอยู่หั่นน่ะมันเกือบ300ชีวิตพี่น้อง ถ้าคน300ชีวิตนี่ สามารถมีการมีงานเฮ็ดได้ตลอดนะมันก็สิเป็นทางดีอีกทางหนึ่งพี่น้อง เนาะ เอาซอยกันผลักดันกันพี่น้องซอยกันผลักดันลูกหลานเฮาพี่น้องเนาะ อย่าเบิ่งเบิ่งกับเบิ่งว่าอย่ามาเบิ่งแล้วก็เอามาตีเพื่อทำลายพี่น้องเบิ่งเพื่อก่อเนาะตีเพื่อก่อพี่น้องตีเพื่อก่อดีกว่าดีกว่าย่อเพื่อทำลายพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่มักเฮาบ่ว่าเฮาบ่ชอบเฮาก็บ่ต้องไปเบิ่ง มันเฮ็ดให้เฮากินข้าวบ่แซ่บ <laughs> นอนบ่หลับโอ้ย บ่ดีพี่น้องบ่ดีเนาะ เอาละเนาะพี่น้องเนาะเว้ามาหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามให้นำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์สับข่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมมันหยังก็ว่ามันลงไปพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจน ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมา สำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่พ้อกันใหม่